โอ้ย
We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
ครับขอบคุณครับ กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมช่อง Bm benzing นะครับวันนี้ก็จะมาซ้อมยกหน่อยครับผม หลังจากที่ทำมาใหม่นี่ไม่ได้ยกเลยผม ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองดูหน่อย เออพยางหลังมันเกาะหนึบเกินอ่ะเออแล้วเชียวมัน คนละตัวนั้นด้วย ดูที่ว่าจะยังไง โอ้ยดูห้าสามก่อนดีกว่า
อ่ามาครับ ทีมล้อเดียว ดับเบิลยู เอ็น Racing ครับ
ติดรถหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปด้านหลังดีกว่า เออ ว่าจะซ้อมยกล้อหน่อยเพราะว่าไม่ได้ขี่เลยตั้งแต่วันนั้นอ่ะเออ ตั้งแต่รอบที่แล้ว
เก้าจุดแปดสามสี่
โอ้โหคุณพ่อ <laughs> โคตรเท่อะครับผม ไปทางด้านหลังดีกว่า ไกลๆหน่อย เออดูดิ ดูว่ายกไหนนี่ <laughs> โอ้ย มาอาดวาดวันเนี่ยยกตรงนี้น่าสนุกนะเออ ลงสนุกแน่ <laughs> ตรงนี้ครับผมบรรยากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผมด้านหลัง โอ้ยดูดิมีหัวมีรถอะไรด้วย มีหัวมีหัว สวัสดีน้องชาย
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะผมวันนี้ผมมีเกมดีๆมาแนะนำนะผมเป็นเกมนี้ครับผม หมาบ้านนะผมแค่เราเล่นนะผมก็ได้เงินจริงนะครับเลื่อนไปมาก็ได้เงินแล้วผมได้เงินไปใช้กันนะครับผมนี่ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ครับผม add ไลน์ไปเลย แอท จี เอ็ม เก้า แซด นะครับผม และที่สำคัญเกมนี้ผู้เล่นใหม่ก็จะแจก สองพัน บาทนะครับผมสำหรับคนที่อยากลองเล่นนะครับผม ประมาณนี้ครับผมเกมและที่สำคัญถ้าใครไม่มีหน้าบัญชีธนาคารก็สามารถเล่นผ่านตัว Wallet ได้นะครับผมสะดวกสบายมากๆผมและที่สำคัญแอดมินเขาบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมใครจะกลางดึกก็เล่นได้ครับผม ใครเติมเงินเข้าไปเขาจะแจกโบนัสฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกเท่านั้นนะครับผมใครเข้าไม่ทันก็จะแจกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่โบนัสแตกแล้วเห็นไหมครับผมนี่ประมาณนี้ครับผมเออ และใครอยากเล่นเกมนี้ผม add ไลน์ไปเลย แอท จี เอ็ม เก้า แซด นะครับผมที่สำคัญก็มีแจกทองทุกเดือนนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากลองเล่นนะครับผมใครที่อยากเล่นก็ตามผมเข้าไปในเกมนะครับ
ใช่ <laughs> โอ้ย เรามาซ้อมยกสักหน่อย ไม่ได้ขี่เลยอ่ะ ตั้งแต่สนามรอบที่แล้วเออหลังจะทำเอ้ยได้ขี่บ้างอะแต่ไม่ใช่ในสนามไง ไหนวะทางเข้า โอ้โหดูดิ อื้อหือกินแรงมาก เออนี่มาดิ เออ มาซ้อมยกสักหน่อย พอใช้ได้อยู่แหละ โอ้ อาการไม่ได้ยกนานครับผม <laughs> อุ้ยดูดิ โอ้ตัวใหญ่มาก ยกล้อสุดแท็ก จะรอดไหม โอ้มีหลายตัวนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยกยากกว่าเดิมเยอะ นี่ก็เลยต้องมาซ้อมให้ชินชินหน่อย เพราะมีน้องคนหนึ่งมาซ้อมอยู่ด้วยครับผม เฮ้ยเหมือนเหมือนมันกินข้างอ่ะ ไงวะ เออมันจะด้านเนี้ย <laughs> เฮ้ย ผมว่ามันยกไม่ได้แน่ฮานนี้ ทำไมวะ ใครวะ อ๋อขี่มาเที่ยวเหมือนกัน ตกกระจายเบิด มันกินข้างอ่ะแน่นอนเลย โอ้โหเป็นอะไรวะ จบแล้ว หนักแต่ด้านขวา เออแล้วจะยกไงอ่ะทีนี้ โอ้ โหดูดิ มันมันแข็งแต่ด้านนี้โอ้ อะไรครับเนี่ย จบแล้ว โอ้ย เป็นอะไรวะ มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าวะ เออดูดิ แต่น้ำมันอ่ะเออน้ำมันออกเลยอ่ะเพราะว่าผมใส่มาเต็มถังเลยอ่ะ ดูดิเขายกไปเนี่ยน้ำมันอ่ะ ถ้ามันกินด้านนี้เยอะอ่ะ จบแล้วสายยกตู้ <laughs> มันแข็งแต่ด้านนี้วะ โอ้โห เป็นอะไรวะเนี่ย เอ้ย น้องชาย <laughs> โอ้โห โอ้ย โอ้ไม่ได้ว่ะงานนี้ เละ จะไปเปลี่ยนโช้คกับเปลี่ยนยางครับผมเมื่อก่อนใส่ วาย เอส ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแกสซี่ตัวแข่งนะครับผมแล้วก็ยาง เมื่อก่อนมิชลินก็เปลี่ยนมาเป็น ไอ อาร์ ซี อิทมาดัสโอ้เละเลยครับผม เละถ้าอย่างนี้ ยกไม่ได้ เออ เอ้ย ทำไงดีวะ มันต้องเป็นอะไรสักอย่างเลยเออที่มันไม่ปกติอ่ะดูดิถ้าผมผมพยายามนั่งมาฝั่งด้านนี้แล้วนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ สักรอบ อ่า จบแล้วไปแล้วตู้จบการงานนี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาแล้ว โอ้โหย อืม เครียดเลยครับผม ทำไมมันหนักขวาจังวะ โอ้ เละทางก็เละ รถก็เละ <laughs> หรือว่าเป็นเพราะผมไม่ได้ขี่นานวะ โอ้ย เค อาร์ อยากได้ เค อาร์ <laughs> จัด เค อาร์ สักคันเป็นไง <laughs> ไปนะครับผมเดี๋ยวก็ ค่อยเจอกันใหม่ครับผมผมต้องมาซ้อมอีกอ่ะเออต้องให้ได้อ่ะยังไงก็ต้องได้อะเออ แต่ก็จะไม่ฝืนเยอะนะครับผมเดี๋ยวมันจะหงายท้อง <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมไปครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผม